มีของแต่งแต่ไม่มีปืน หายแล้ว หายแล้ว
นัดเอาวิงแมนไป นัดวิงแมนเพื่อตรงกูตรงกู
เอ็มอยู่ไหนวะ กำลังไปเพื่อน
กูยังไม่ติ๊กนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บเลยมอส
หน้ากูหน้ากู
ไม่มีปืนเก็บเลย
อ้าวไม่ทันแล้ว
ระเบิด
ดาวหนึ่ง
ปุ้มปุ้ม
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เออมอส
หมด
เฮ้ยหมดตีเลย
เออ
เจอวิงแมนกูหน่อยสัตว์
สองตีสองไอ้ตีนึงหน้ากู
มอสข้างหลังเข้ามามอส
ดาวหนึ่ง
สองดาวสอง
แป๊บนึงกูต้องปั๊มยา
ปั๊มปั๊มปั๊มกูกำลังซับมึง กูซับมึงอยู่
ฝั่งแล้วเหรอ
มอสอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เจ็บ น่าจะเจ็บอ่ะมันยิงใครวะ
นี่หน้ากู เสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ เจ็บมาก
หมดตี้เพื่อน
โอเค
มาเลยครับครับ
นัดหิวเลือดดิ
เออ ได้ได้ได้ come on come on
กระสุนแต่กระสุนก็หมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเหลือแล้ว น่าสมกต้องขวานี่
เนี่ยเนี่ยบนบนเลย
เกาะม่วงเจ็บแล้วเจ็บมากเจ็บมาก
น็อกน็อก
นี่นี่
น็อก
ต้องหิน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 
น็อกสอง เฮ้ยอันติอันติอันติใคร
เจ็บมาก ของกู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 
กูจะโดนปะ
ไม่โดนไม่โดน
อีกตัวอยู่ไหนวะ
หาอยู่
มาแล้วนอกมอนมอนอยู่นอกบ้าน หมดที่
ระวังตีล่างนะระวังตีล่างระวังตีล่าง
หมดที่เพื่อน โอเค วะ หลัง
ก็มาดิครับ เฮ้ยอันนี้สีม่วงพายุ
ยิงกันติแม่งโชว์เลยสัตว์ เฮ้ยเพื่อน อันนี้มึงเหรอมึงอยู่นี่เหรอมอส
โดนยิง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 
มึงยิงจากไหนอ่ะ
อันติอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไปนึง
อ๋อ
ไอ้ตีเมื่อกี้เอ้ยมาเข้าเข้าลบกันลบกันลบกัน
เจ็บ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 แล้วเจ็บแล้ว
กูมองไม่เห็นมาที่ตรงไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เพื่อนเพื่อน
โอเคก็มาก็มา ดาวหนึ่ง
กูเจ็บว่ะ
มึงยิงไม่โดนกันเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยคุณน็อกเฉย เย็ดแม่งมอสมอสเพื่อนอยู่ด้านนี้ เฮ้ยดีมันมันปลุกกูอยู่มันปลุกกูอยู่ไอ้เหี้ยนี่ หมดตี้เหรอ
ยังไอ้ตัวนึง
หมดไหม อีกตัวนึงอยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ย เอออยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้มันยิงสโมก
กูยิงไง อันนี้เพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้นซ้ายล่างอ่ะ
เดี๋ยวตัวนึงหาไม่เจอ นัดกูว่าเรา solo ดีกว่าหรือว่า
โอเค เดี๋ยวไป
กด solo ก่อนละแต่ว่าเราไม่รู้ลงไหนเหมือนกันนะอ้าวกูไม่ไปหรอก
มาร์กเลย เว้ยควาย
กูไปเลย กูไปเลย นัดไหนวะนี่ไง
โชคดี ได้ได้เฮ้ยเอาบังเกอร์เลยเหรอ
เฮ้ยได้อยู่
ได้ได้โดดโดดแล้วบอก
หลบเลย เอ้าเพื่อนกูเลือดดูเลือดดูเลือดดูเลือดเพื่อนเรานัดดูเลือดเพื่อนเรา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วออกแล้วกู เอ้ยเลือดกลับมาได้ไงวะ
แล้วปลุกอ๋อไอ้นั่นไงเกาะทองไง
มึงได้กอดทองอะโอ้โห นั่นแหละเป็นคนแม่นัดมีไหม
ไม่เห็น
โอเค
ไม่ได้เช็คเมื่อกี้
กูหันไปดูไม่ไม่เห็นกัน
วิ่งอย่างเดียวเมื่อกี้
นัดเอาปืนนี้ไปปืนเนี้ย
เป็นไรวะ
ไอ้ปืนเขียวๆเนี่ย นี่กระสุนเพื่อน เดี๋ยวให้ให้เอาไป
กระสุนเขียวมึงเยอะจังวะ
กูเก็บมาไงกูใช้สไนไงก็เลย
มอสหมวกได้ยัง
ยัง
เนี่ยน่ะ เฮ้ยรอบนี้ไม่มีคนมาเฮ้ย เฮ้ย เอ็ม หกร้อยเย็ดเข้มานี่
ก็ เอาไปเลยยิงรัวๆยิงกันมันๆ เฮ้ยได้ไปคนข้างหลังไอ้นัด
ตันมันตันมัน
ดาวหนึ่ง
ตันมัน
ต้องรอว่ามันไม่โดของต่อหน้ากูเลย
เพื่อนอยู่ไหนวะ เก็บของไปก่อนกูหาเพื่อนแป๊บ เลือดรถป่ะนะมึงอ่ะ
ไม่
บอกกูนะกูไม่ค่อยได้เช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มต้องมาเก็บแท็กเชื่อกูเดี๋ยวกูปิดประตูนึง
เพื่อนมันอยู่ในเมืองเว้ย
นี่เล่นหน้ากูหน้ากูไม่ใช่เติ้ลไอ้นัดหน้ากูนี่
เอาหรือ อยู่ไหนวะ
นั่นแหละเจ็บเจ็บมานี่กูเอง
เราตั้งคอ
กระสุนหมดสไนยิงแม่งเลยกูสไนยิงแม่งแล้วมานี่
หน้ากู น็อกน็อกเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
หาไม่เจอเหมือนกัน กระสุนหมด
โอ้โหกระสุนส้ม
มานี่ได้ละได้ละ มียามียายายาฟ้าเยอะเยอะไหมยาฟ้าธรรมดา
มีมีมี
ขอขออันนึง
มีสองอันนี่นี่โยนละโยน
ไปเอาอีกตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนึง
มีสองจุด
ไหนถ้ากระสุนไม่หมดนะมึง อยู่ดูเมืองนั้นอะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกดดอกเกาะไปนึง
เฮ้ยเหี้ยกระสุนมี มีอยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่เต้ยไอ้แม่นี่ไอ้นัดเอากระสุนไปกูเรียกชื่อมึงผิดอีกแล้วนี่
ไป พร้อมพร้อมมาก
มันต้องมาเก็บแท็กมันต้องมาเก็บแท็ก
กูไม่ถนัด control เลยเมื่อก่อนกูชอบ control นะ
ตั้งไปสีก็ได้แต่กูกูตั้ง
เย้
control ไว้แต่แต่ละ
แต่แต่ซีมันนอนอยู่แล้วเอ้ยเอ้ยเสียงมอสมอส อีกนัดเดียว
กูเองกูเองกูออกขวาให้ออกขวาให้ ตาย
สวย เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
หุ้ยซองชัก เฮ้ยแต่ว่ากูเล่น snipe อยู่
<laughs>
ไม่เป็นไรตังกูจะ snipe กูจะ snipe โอ้ยอยากเล่นซองมากเลย
กระสุนส้มมันอยู่ข้างในนี่เต็มเลย
โอเคโอเคโอเค หกสิบนัด กูจะ snipe โอเคอืม
เนี่ย เอ็มหกร้อยนี่แหละอุ้ยวิงแมน มาเน่เอาสุลูกซองไป
โอ้ยดูซองอยากเล่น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 แต่ว่ามี snipe แล้วเฮ้ยไม่เอากูจะ snipe กูจะ
<laughs>
snipe
เฮ้ย
เปลี่ยนใจละกูเล่นซองดีกว่า
ไอ้บ้า
นัดเอานี่ไปเลย กระสุนเขียวเพื่อนเฮ้ยกูเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอันมันทิ้งปืนผิดเดี๋ยวเดี๋ยว
จัดมา ไอ้มอสเสียงเหี้ยอะไรวะ เครื่องบินเหรอ
ทิ้งแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่ airdrop แล้วก็นี่นี่ เออเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ เสียงยานไอสัตว์อยู่นี่ยาน ยานอยู่ใกล้เราเนี่ยเพื่อน
โอเค เก็บส่วนบ้านหนึ่ง
มอสดาวกระจายเอาปะ
เอา
ขึ้นยานเปล่า
มันคงไม่มีแล้วแหละกูว่า
ยานมันมีหลายลำนะเว้ย
รอ
อืมมันไม่ได้มีลำเดียวยานอะ
ลองไปก็ได้ โอ้โห
เฮ้ย อยู่บนยานเอ้ย เหี้ยอยู่หลังกูพ่อมึง
ไอ้เชี่ยมันมันปิงมันปิงมันปิง
มอดมอด มอดกูปั๊มยาแป๊บได้ปะ
เจ็บมากเจ็บมากเออปั๊มเลยปั๊มเลย
มันน็อกไปแล้วตัวหนึ่ง เจ็บปะตายปะ ไม่ไหวบอกนะ
ดาวอีกตัวนึง หลังกูหลังกู ตายหมดวู้
ตัด แล้วเฮ้ยอันติใคร
ปั๊ม ของกูเออเป็นติกู
อันติอันติอันติ
ลบลบลบนัดปั๊มได้อยู่
น้ำมือน้ำมือใคร อันติใครวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยงั้นมีคนมาแจมเราละเพื่อน
แป๊บนึง ปั๊มปั๊มได้ไปก่อน ดีแล้วให้กูได้ลูกสอง
บนยานเปล่า ดาวกระจายหกลูกนะมา
มุ เยอะเกินไปกูเก็บกระสุนกัน ถ้าเจ้า
เอ้ยมีมีคนโหนมีคนโหนโหนขึ้นยาน
อย่าไปปล่อยไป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 กี่ตัวกี่ตัว
เห็นตัวเดียวโหนขึ้นยาน
นั่นกับเราก็ต้องไปปะ
ระวังด้วย
โอเคโอเคสอง
เพื่อนมันอะมาแน่แต่ไม่รู้ว่าอยู่บนยานหรืออยู่ล่างยาน
ตรงนี้หนึ่งตัวเห็นหนึ่งตัวตรงนี้ ข้างบนบนหนึ่งตัว ไปป่ะ
เอาไงอะ
ถ้าจะไปก็ไปไปใต้ยานไหม
ไปก็ไปดิ
เนี่ยใต้ยานเนี่ย
ไปใต้ยานมันขึ้นได้หรือ
ได้เหรอวะ
ใต้ยานขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปข้างบนเหรอ
นี่ต้องโหนทางนี้ไป ไอ้เหี้ยกูล่วงไอ้สัตว์ หันหน้าผิดทาง ไอ้เหี้ย มอนมันยิงมึงเหรอ
ไม่ อยู่ข้างบนข้างบนนะกูรออยู่
มาเด้ขึ้นเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ของม่วง
วางระเบิดก่อนแล้วเพื่อน อุ้ยเหี้ยโดนระเบิด
นัดนึงปั๊มเลือดปั๊มยาปั๊มยาก่อนมา
โอ้ยโอ้ยมันยิงกูมันยิง
นัดนัดออกมาปั๊มยาปั๊มยาก่อน
อ่าโอเคโอเค ลงแล้วลงแล้ว อุ้ยเหี้ยยาเกาะใหญ่กูไม่มีนี่หว่า แป๊บนึงนะเพื่อน
อืม
ไหวปะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
เฮ้ยมันมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เจ็บเจ็บ
ดาวหนึ่ง
น็อกหนึ่งเออสวย
เสียงหายนะเสียงหายเสียงเกมหาย ดาวสอง
อีกตัวอีกตัวอยู่ขวานี่ หมดตี้เอ้า ใช่วะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ามันโดนระเบิดกูเหรอเฮ้ยไม่ใช่ยังไม่หมด
ไม่หมด
เนี่ยเพื่อนมันอยู่ขวา
ใครปามันเนี่ย
กูกู
หมดแล้ว
ยัง ก็ขว้างระเบิดมาอยู่เนี่ย
ข้างบนข้างบนข้างบนนี่
มอสปั๊มเลือดแป๊บไม่มีเลือด
ปั๊มดิปั๊มเลยปั๊มเลย
เอ้ยกูทำไมไม่วางอันนี้วะไอ้มอสมอสมาเอาเลือดก่อนมอส
ปั๊มอยู่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะ
ปั๊มยาเกาะยาเกาะเพื่อน หน้ากู เจ็บมากเจ็บมากนัดเดียว เจ็บมากไม่ตายวะ
อุ้ยเหี้ย ตาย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 
โอ้โหกูใส่
กูยิงไม่โดนเว้ย มอสมอสมีคนมา มอสเสียง
ปั๊มหนึ่งปั๊มยาอยู่แอบอยู่
เออปั๊ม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  คูณสี่คูณสิบ
นัดนัด หน้ากู
อยู่มั้ยน่ะ
เออเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยอยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ตรงไหนนี้ ลงมาลงมาแล้ว น่าอยู่ด้านซ้ายเสียงด้านซ้ายเนี่ย
เสียงหุ่นยนต์น่ะ
ตัวหุ่นยนต์ใช่ไหม
อืมเสียงเหมือนตัวหุ่นยนต์มากกว่า
ใช่ เห็นไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เฮ้ย นี่
นี่ไง น็อกน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เพื่อนอันติมา
กูก็ปาไปกูกูก็ปากูปาไปเหมือนกัน
มอสอันติมา
กูว่าละว่ากูไม่ได้ถุงฝาก
คิดอะไรไม่ออกปาระเบิดเดียวไอสัตว์ สนใจ
ระเบิดหมดแล้วแม่งเอ้ยเกาะม่วงด้วยเมื่อกี้ นัดเกาะอย่าเกาะอย่าเกาะเพื่อน
มันน็อกไปแล้ว
มันทุบแล้วไง เราไปกันเราไปกันเรา
เนี่ยเนี่ยไม่ได้ทุบ มันน็อกอยู่ขวาไอไอเฮียนี่อยู่ซ้ายมันยิงมันอยู่มันยิงกันที่อื่น
เฮ้ย
ซ้ำ หมดตี้หมดตี้เหลือตี้เดียว
นี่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  เอ้ยมันโหดไหมมันมันมาแล้ว
เจ็บ มันโหนมามันโหนมามอส
เจ็บ ดาวหนึ่ง
เฮ้ย
กูต้องปั๊มยากูต้องปั๊มยา นัดล่อไว้กูต้องปั๊มยาเพื่อน
เพื่อนกูสุดจะยื้อแล้ว
ปั๊มยาปั๊มยามึงปั๊มยาเลย
เพื่อนมาคว้างระเบิดไปหามึงมอส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล่อไว้ร้อย
เดี๋ยวตัวเดียว
นัดในหน้ามึง เจ็บเจ็บมากเจ็บมากใกล้ตายแล้วนัดให้เลย ยังเจ็บ เอาดิวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สองคนกินหมูอ่ะ
เออ ว่าเรามาออกการลงนี่เรา solo ออกมากันสองคน
เจ็ดคิวคนละเจ็ด